กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะเอาร้านได้หรือยังจีเฮิร์บคุณพี่น่ะ
ขอผลิตอยู่รอก่อน
ร้านเงียบไม่กล้าให้คำตอบ
ถามทุกวันได้
นะ ถามทุกวัน
ก็ได้เองแหละคนสั่งเยอะมาก
จริงเหรอจริงเหรอรัน
คนสั่งเยอะ
จริงเหรอเขาต้องรอผลิตใช่ไหมเนี่ยฉันไปซื้ออีกยี่ห้อหนึ่งปากกูลอกแล้วนะเนี่ย
ใช่ <laughs>
รอเนี่ยคุณผู้ชมถึงได้บอกว่ารีบสั่งกันเข้าไปเพราะว่าเขาจะได้ผลิตตามออเดอร์
ครับ
อย่างพี่เต๋าสั่งไว้เนี่ย3 อาทิตย์แล้วยังไม่ได้เลยอ่ะจนตัดหลอดแล้วอ่ะเดี๋ยวจะขโมยนี่ไปใช้แล้วนะคุณจะจ่ายเงินแล้วขโมยไปแล้วนะ
ฮะ อันนี้เป็นของไอ้นี่โชว์
มก็จะขโมยทำไมเหรอ
<laughs> ไม่ข้างในเป็นของไอ้นี่ไง
เป็นอะไร
เป็นลม
KY
เฮ้ย
อีโอมเคยเอาไปใช้ไง
ไม่
ตอนไม่มีอะไรใช้ นี่แทน
โฆษณาก่อน
อ่ะ จีเฮิร์บคุณผู้ชมใช้ดี ใช้ดีนี่รอมา 2-3 อาทิตย์แล้วมันยังไม่เอามาให้ดิฉันเลยอ่ะ
ครับ
โอ้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะได้ยาสีฟันที่แบบซื้อครั้งเดียวแล้วจบนะ คุณเจอจีเฮิร์บแล้วคุณจะไม่ใช้ยี่ห้ออื่นอีกเลย จริงๆพี่เต๋าเคยไปใช้ยี่ห้อหนึ่งที่เขาบอกฟันจะขาวดุดอะไรสักอย่างเนี่ยโอ้โหปากกูลอกมันโอ้โหได้ปากลอก
โอ้
มันแรงไอ้นี่ใช้มาตั้งนานปากไม่เคยลอก
ครับ
แล้วแถมลมหายใจหอมสดชื่นฟันสะอาดหินปูนหายฟันผุไม่มีสีฟันเปลี่ยน เขาไม่เคลมเวอร์อะนะฮะจีเฮิร์บคุณผู้ชมวันนี้มาหลักร้อยเองค่ะ
ครับ โปรโมชั่นเนี่ยวันนี้1หลอดเนี่ย120 กรัมนะฮะใช้ได้นาน 2-3 เดือนเลยราคาหลอดละ230 บาทนะครับแต่ถ้าใครจะได้เป็นเซตโปรโมชั่นวันนี้ G Herb จัดให้เช่นเดียวกันซื้อ 5 หลอดครับราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยนะครับแต่ถ้าใครอยากจะเก็บเงินปลายทางเก็บค่าขนส่งเพิ่ม30 บาทนั่นเองนะฮะสนใจโทรได้เลยครับเบอร์นี้ครับ 0957184624 นะครับหรือที่ LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยกับยาสีฟัน G Herb นะครับแล้วคุณผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจอยากจะลงติดต่อโฆษณากับรายการเรานะฮะมาวางด้านหน้าแบบนี้เหมือนยาสีฟัน
ค่ะ น่ะ
G Herb นะครับก็โทรติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยครับ 0900899995 นั่นเองครับ
ค่ะนะคะ
มาในช่วงนี้นะครับเราไปดูนี่ครับพิธีกรดังนะฮะโร่แจ้งความหลังถูกชายฉกรรจ์ตามข่มขู่นะฮะ
ใช่อ่ะ
ที่สน.ห้วยขวางอย่างพี่ตะนารากรติยายนเองเนี่ยนะครับ
อ้าวพี่ตาเหรอ
เดินทางไปลงบันทึกประจำวันกับเจ้าหน้าที่สน.ห้วยขวางครับกรณีถูกชายฉกรรจ์ตามข่มขู่เรื่องเกิดมันเกิดขึ้นเมื่อคืนวันศุกร์ที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาหลังจบรายการดราม่าวันนี้ที่ออกอากาศทางช่อง 9 ปรากฏว่ามีชายฉกรรจ์2คนเนี่ยมาดักรอบริเวณหน้าตึกถ่ายทำรายการเลยอ้างว่าเป็นแฟนคลับ
ค่ะ ห้า
โดยมีทีมงานของรายการเจอตัวชาย2คนนี้และก็สอบถามถึงจุดประสงค์ก่อนจะตอบปัดไปว่าตะนารากรนะฮะได้เดินทางกลับไปแล้วนะฮะก็เลยต้องรีบบอกไว้ก่อนแบบนี้
ค่ะ
ซึ่ง ชายสองคนนั้นไม่เชื่อว่าพี่ตากลับ ก็เลยรออยู่หน้าตึกก่อน
ค่ะ ค่ะ
ก่อนจะมอบสับปะรดแล้วก็แยมผลไม้ให้เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือไง
ค่ะ
ว่าฉันเป็น FC จริงนะนู่นนี่นั่น
ค่ะ
ซึ่งทันทีที่พิธีกรคนดังทราบเรื่องขณะรอกลับบ้านอยู่ในสตูดิโอเนี่ยก็เกิดความกลัวครับและเชื่อว่ายังไงก็ไม่ใช่แฟนคลับและที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีแฟนคลับมาตามแบบนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกระแวงเป็นอย่างมากนะครับคราวนี้เองนะครับเมื่อวานวันหยุดก็จึงไม่กล้าแม้แต่ว่าจะออกจากบ้านไปไหนพี่ตาบอกนี้ว่ากลัวแล้วแวงไปหมดแล้วคาดว่าอาจจะเป็นคนที่ถูกส่งมาเพราะช่วงนี้อาจมีการนำเสนอข่าวที่มีประเด็นสังคมอยู่บ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นประเด็นกำลังที่ร้อนแรงเลยทีเดียว
ค่ะ
ส่วนจะเกี่ยวกับข่าวของคุณแตงโมไหม
ค่ะ
อันนี้ไม่กล้าฟันธงพี่ตาบอกแบบนี้
ค่ะ
การที่มาหาตำรวจเนี่ยมาลงบันทึกประจำวันจริงๆเนี่ยอยากให้ตำรวจตามตัวให้เจอเลย
โอ้
อยากจะรู้จุดประสงค์ที่แท้จริงว่ามาดักทำไม
ค่ะ
มาดักรอเพื่ออะไรแบบนี้นะฮะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งในวันนี้ก็คือวันที่ 9 พฤษภาคมเนี่ยนะครับจะนำภาพจากกล้องวงจรปิดส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะตรวจสอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่พี่อยากให้โอมไปอยู่ชัยภูมิเนี่ย
ไปทำไมอีกอะ
เป็นเมืองแห่งพระบิดา
อืม
เมื่อคืนดูรายการข่าวสามมิติกูตกใจเลยอ่ะ
อืม อืม
กินเยี่ยวกันแล้วอ่ะ
อืม ลัท
กินขี้ไข่
ธิบิดาโจเซฟ
มันจะเป็นอมชิลีเคียวหรือเปล่าเนี่ย สมัยก่อนมันมีลัทธิอมชิลีเคียวนะ
คนที่บุกไปคือใครหมอป่า
ใครนะ พร้อมตำรวจ
มีผู้ว่า
แล้วมันถูกไหมล่ะมีศพที่มันไม่รู้ที่มาที่ไปเต็มไปหมดแล้วก็อืดเอิดแล้วก็เอาน้ำเนอะ
ไปหมดเลย ไม่คือเขาศพอ่ะเขาบอกว่าศพอ่ะถ้ามันขึ้นอืดแล้วเขาก็จะเอาเข็มมาไปเจาะให้น้ำเหลืองไหลมาแล้วก็มาทาผิวให้ผิวกระจ่างใส
แล้วก็ทอ ถึงว่าสิ คุณป้าเหล่านั้นถึงได้สวย
เขาชื่อบิดาโจเซฟ
คือสมัยก่อนเนี่ยพี่เต๋าจำได้เลยมีแถวที่อีสานจังหวัดหนึ่งอะนะคะ ก็บอกว่าเนี่ยเป็นบ่อพญานาค
อืม
มันผุดอยู่ใต้บ้านใต้ถุนบ้านตัวเอง
อืม
เบลอ เบลอ
อืม
เบลอ
อืม
เบลอ
อืม
อีป้าก็โอ้โห imagine จินตนาการว่า
อืม
นี่คือบ่อพญานาค
อืม
พญานาคใช้ทางตรงนี้เข้าออกซึ่งบ้านป้าครอบอยู่
อืม อืม
ป้าโชคดี
อืม
อีป้าก็ตักใส่แก้วแล้วก็ดื่มน้ำในบ่อพญานาค
อืม
ป้าเนี่ยสุขภาพป้าแข็งแรง
เออ
ก็เหมือนกินเยี่ยวที่ชัยภูมิอ่ะ
เออ
สุขภาพป้าแข็งแรงนะกินนะป้าเนี่ยเป็นต้อเนี่ยไม่ต้องรักษาเลยป้าเอาน้ำเนี่ยมาล้างหน้า
อืม อืม
แล้วอีกข้างวงข้างบ้านก็เอาน้ำมาล้างหน้าสระผมกัน
อืม
ทาตรงทาตัวกัน
อืม
สาธารณสุขบอกหยุดก่อนค่ะ
อืม
ใจเย็นๆ
อืม
ใจเย็นๆขอเอาไปตรวจก่อนได้ไหมคะว่ามันเป็นน้ำอะไร
อืม
เมื่อมีการตรวจเกิดขึ้นโดยสาธารณสุขจังหวัดเขาบอกว่า
อืม
ห้ามแล้วก็หยุดพฤติกรรมในการเอาน้ำเหล่านี้มาดื่มรับประทานและทาผิว
เออ ครับ
เพราะมันคือน้ำจากส้วมซึม
อืม
มึงแดกน้ำขี้กันนะ
อ่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วอีป้านั้นอมก้มกินเยี่ยวที่ชัยภูมิอ่ะ
เออ เออ
โอ้โห คุณ
เขารับกันนี้อมจำท่าคำรับเขาได้ได้อย่างนี้
โอ้ โอ้
9 ที
โอ้ หลวงพ่อเลยนะ
ฮะ
หลวงพ่อโจเซฟ
ไม่ใช่หลวงพ่อเขาเป็นบิดา
อะไรเรื่องอะไร บิดาชื่อ
โจเซฟ
โอ้โหโจเซฟ
เออ
แล้วสภาพโจเซฟเป็นยังไง
แล้วโจเซฟก็นี่ถูมืออย่างเงี้ยถูมือพอขี้ใครมาปุ๊บ
เออ เออ
ยายคนนั้นก็หยิบแล้วก็กินเลย
แล้วถ้าเกิดโจหลังจากที่จะถูโจเซฟจะถูมืออ่ะโจเซฟไปเข้าห้องน้ำมาก่อนอ่ะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นชอลิ้วเฮียงหรือถ่ายหนักอ่ะ
แม่คิดว่าพวกนั้นสนใจหรอขนาดขี้เยี่ยวยังกินแล้วแค่อีแค่นั้นเขาจะกลัวเหรอเออ
มีเงินอย่างเดียวกินไม่ได้นะต้องโง่ด้วย
เออ แต่พวกนี้เขาไปเขาไม่เสียงเขาไปอยู่เขาหนีลูกหนีหลานเขาเลยนะ
เออ
เพราะแล้วคนที่ไปแจ้ง
ก็สมควรแล้วแหละ
แล้วคนที่แจ้งหมอปลาเนี่ยคือลูกหลานนะ
ก็ถูกต้อง
เรียกไม่กลับหลับไม่ตื่นไปเลย
คุณผู้ชมกินน้ำขี้กินน้ำเยี่ยวแล้วบอกว่าสุขภาพดีอ่ะ
อืม
มึงคิดได้ยังไงอ่ะ
อืม
แล้วมึง imagine จินตนาการบอกเป็นบ่อพญานาค
อืม
มึงกินขี้ใครมึงกินเยี่ยวคนอื่นอ่ะ
อืม
ในเยี่ยวมันมีสารอะไรอยู่เยอะแยะมากมายอ่ะคนจะกินเยี่ยวได้คือคนที่จะตายอยู่กลางทะเล
อืม ส่ง
เท่านั้นเขาถึงได้ตัดสินูใจแดกเยี่ยวอ่ะ
ด ดูไลฟ์สดนะแม่ที่แบบพวกนักข่าวอะไรไปอ่ะโอ้โหแต่ละคนแบบขย้อนทั้งนั้นแหละ
แล้วสามมิติเขาเซ็นเซอร์ไงกูนอนอยู่
ไม่ก็คือมันมีไลฟ์สดไลฟ์สดมันไม่เซ็นเซอร์ใช่ไหมแต่นักข่าวแต่
ว้ายแล้วเหมือนนักข่าวกรี๊ดกันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
แล้วแต่ละคนนักข่าว อย่างเงี้ยทั้งหมดเลยอ่ะเพราะแต่ละคนคือจะอ้วกแตกอะไม่เข้าใจไหม
แล้วก็มีการเชิญชวนอย่างเงี้ย
เออ
กินดีกินดี
เออเออ
กินดีสุขภาพดี
เออ
มีเงินอย่างเดียวกินไม่ได้
อืม
ต้องโง่ด้วย
แต่พวกนี้เขาไปฝังตัวกันอยู่กับตรงนั้นเลยนะเป็นเหมือนเขาเรียก
สมัยก่อนมันมีลัทธิหนึ่งประมาณยุค 70 นะคะมันมีหลายลัทธิที่เกิดที่อเมริกาแต่ลัทธิเนี้ย
อืม
มันไปสร้างตัวอยู่ในประเทศในหมู่เกาะอันหนึ่งอะนะคะแล้วมันก็เอาคนมันบอกว่ามันจะมาสร้างเมืองเมืองหนึ่งขึ้นมาซึ่งเป็นเมืองที่มีลัทธิของมันนั่นแหละ
อืม
แล้วพอเสร็จปั๊บ เชื่อไหมว่ามันเป็นการช็อกโลก
อืม
คือตายทั้งลัทธิ อีเจ้าของลัทธิมันเอาไซยาไนด์อะใส่ในน้ำดื่มอะ
อืม อืม
ที่ทุกคนจะต้องกินเพื่อเฉลิมฉลองอะ
ค่ะ
และอีพวกนั้นก็เขมือบกันไปหมด ตายกันหมดไม่มีใครรอด
อืม
ตายกันกลาดเกลื่อนเลยอะ และอีกลัทธิหนึ่งนะฮะ อีกลัทธิหนึ่งเป็นลัทธิที่บอกว่าเป็น UFO
เออ
ลัทธินี้ก็ดัง ก็จะมีพวกเนิร์ดพวกอะไรไปกันเต็มเลยแล้วก็บอกว่า จะไปอยู่กับโลกหน้า
อืม
จะไปอยู่กับดาวโลกหน้าเดี๋ยวจะมี UFO มารับ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าจะกินไซยาไนด์ด้วย แล้วก็ไปนอนแล้วก็หลับแล้วก็ตายกันทั้งลัทธิ
อืม อืมก็ได้ไปของจริง
แล้วก็ที่ดังของเอเชียก็จะเป็นลัทธิอมชินริเคียว
อืม อืม
นั่นแหละซามาฮาร่าน่ะนั่นแหละเอาแก๊สซารินไปปล่อยในสถานีรถไฟฟ้าของญี่ปุ่นน่ะ
อืมอืม
นั่นน่ะ น่ากลัว แต่อีลัทธิของญี่ปุ่นน่ะน่ากลัวสุดตรงไหนรู้ไหม เป็นวิศวกร
อืม
เป็นคนทำงานดีๆหมดเลยกูงงเหมือนกับการศึกษาไม่ได้ขัดเกลาชีวิตมึงเลยเหรอ
อืม อืม
ไปเชื่อคนพิการ ไปเชื่อคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ตั้งตัวมาหลอกคนอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็คิดกันได้เนาะ
อืม
ขอด่าแล้วกันค่ะ
นั่นแหละนะฮะก็
แล้วมีคนให้โอมไปอยู่ในลัทธิหนึ่ง
<laughs> ลัทธิอะไรอ่ะ
เป็นลัทธิที่ต้องมีเซ็กตลอดทั้งวัน
ไม่ไปอ่ะ
มึงอีโอม มึงก็เป็นคนแรกเลยเผลอๆจะเป็นรองประธานลัทธิด้วยกูบอกให้มึงอะ
<laughs> เป็นรองประธานเลย
อย่างนี้ถ่ายลงเฟซบุ๊กล่าสุดคุณผู้ชมปั้นจนแข็งอ่ะแล้วก็ฉีกขาแล้วก็แก้ผ้าหมดเลยอ่ะ
แก้อะไรล่ะ
ไปดูสิในเฟซมึงอ่ะ
มันใช่ที่ไหนแล้วใส่กางเกงอยู่
โอ้โหมึงปั้นเคขนาดนั้น แหมกลมบล็อกแล้วงอกขึ้นมา
มันเป็นมุมกล้อง
ไอ้กล้องผีอะไรอีโอมกูยังบอกกูยังเข้าไปพูดอุบาท นั่นเห็นแล้วใช่ไหม กูเขียนเลยอุบาท
ไม่เห็น
คนด่ามึงเยอะแล้วอุบาท
ไม่เห็นมีเลย
<laughs> ก็เลยไม่มีด่า
<laughs> ไม่มีหรอก
อุบาทมากคุณผู้ชมฉันอะไรมึงอ่ะอีโอมอาการหนักแล้วว่ะ
อะไรมาถ่ายรูปปกติ
บอกไม่หรอกปกติมึงต้องใส่เสื้อผ้าไม่ใช่เอาปั้นแก้ผ้าอาบน้ำ
ทำไมอะคนเราถอดผู้ชายมันถอดเสื้อไม่ได้หรอ
กูไม่แปลกใจว่าทำไมเฟซมึงถึงโดนตลอดท้องมึงทำอย่างนี้นี่เอง
ไม่จริง
อ่ะต่อไหมมีอะไรไหม
มีต่อนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนี่ดีกว่าครับตำรวจเตรียมเอาผิดมาตรา
อ่ะ
112 กับนาราแล้วก็บริษัท LAZADA ครับพาดพิงสถาบันนะฮะจากกรณีที่เราเห็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงคอนเทนต์ของนาราเคปกระเทยไปเนี่ยนะครับหลังจากที่มีการเผยแพร่ไปก็มีดราม่าแล้วก็ติดแฮชแท็กในทวิตเตอร์กันเนี่ยขณะที่คนนี้เลยครับศรีสุวรรณจรรยาครับ
พี่สี
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยได้เข้าแจ้งความไว้ที่ดำเนินคดีกับนาราเคปกระเทยแล้วก็บริษัทของ LAZADA เนี่ยนะครับรวมถึงเอเจนซี่จ้างโฆษณาด้วยโดยร้องเรียนว่านะครับผู้ถูกกล่าวหาทั้ง3รายได้ร่วมกันจัดทำสื่อโฆษณาที่มีเนื้อหาเป็นการดูหมิ่นล้อเลียนผู้ป่วยและผู้พิการและมีเจตนาในการพาดพิงดูหมิ่นสถาบันให้ได้รับความเสื่อมเสียขอให้ดำเนินคดีในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับแล้วก็พรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ 2550 และแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 14 วงเล็บ 3 นั่นเองนะฮะแน่นอนว่าล่าสุดเองเนี่ยคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้มีการเปิดเผยว่าได้รับคำร้องทุกข์จากคุณศรีแล้วนะฮะไว้ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการสอบสวนนะครับรวบรวมพยานหลักฐานอย่างรอบคอบและให้ประสานนะครับข้อมูลกับกระทรวงดิจิทัลนะฮะเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยอีกส่วนหนึ่งด้วย
ค่ะ
เพื่อเป็นการเช็คแล้วก็รวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะฮะนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับทางด้านของคุณอานนท์กิ่นแก้วครับตัวแทนกลุ่มศูนย์รวมประชาชนป้องกันปกป้องสถาบันนะฮะหรือว่าสปปส. ก็ได้ออกมาพูดคุยกับพนักงานสอบสวนนะฮะบก.ปอท.ด้วยประสานข้อมูลไปเลย
ใช่ค่ะ
ไปชี้แจงเลยว่าจะดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลเดียวกันตามพฤติการข้อเท็จจริงที่เป็นดราม่าอยู่ในขณะนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะฮะ ก็มันต้องยอมรับว่ามีเสียงแตกกันแล้วละฮะอยู่ข้างนั้นข้างนี้ข้างนี้ข้างนั้นกันในโซเชียล
ค่ะ
และตอนนี้ก็มีหลายร้านใน LAZADA ครับถอนตัวเยอะมาก
ค่ะ
จากดราม่าดังกล่าว
เขาบอกว่าบางคนไปบอกว่า LAZADA อุ้ยยอดพุ่งกระฉูดแต่บางคนเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่นะคะมีคนเข้าไปถอนตัวเยอะ
ไม่เป็นร้านค้าใหญ่ๆก็เยอะ
ใช่
ที่ออกไปถอนตัวแต่ว่ากระแสคนก็บอกว่าเฮ้ยแล้วช่วงวันที่5เดือน5ที่ผ่านมาเนี่ยกระแสดีหรือเปล่าก็ถือว่าก็ไม่ได้ดิ่งไงก็คือกระแสมันก็ไม่ได้ดิ่งไง
เข้าใจค่ะ
แล้วมันมาจวบเหมาะตรงนั้นพอดีเลย
แต่ต้องระวังต้องระวังค่ะ มันละเอียดอ่อนมากเกินไป แล้วทุกคนก็ตั้งข้อสงสัยล่าสุดเขาให้ไปสอบที่มาของการเสียภาษีของเครปกระเทยคนนี้แล้ว คือพี่ก็ไม่ได้อะไรกับเขาอะนะคะ พี่เคยมีคนมาเล่าว่าเขาเอาเงินมาจากไหนทุกคนก็สงสัยว่าทำไมอยู่ๆมีเงินขึ้นมาแบบมหาศาลมากมายก่ายกอง จนแบบว่าทำนู่นทำนี่แล้วทุกคนก็เลยงงว่าเอาเงินมาจากไหน ทุกคนตั้งข้อสงสัยน้อง แต่ว่าพี่ก็ มีข้อมูลบางอย่างซึ่งก็ไม่อยากจะพูดออกไป ว่าเขาสนิทกับใครบ้างนะฮะ เคยครั้งหนึ่งเคยโพสต์ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงเขาแต่เขากลับดันเข้ามาตอบกับพี่ในเฟซแต่พี่ก็ไม่ได้คุยกับเขาเพราะว่าไม่ได้โดยส่วนตัวไม่ได้รู้จักกัน นะคะหรือเขาอาจจะเข้าใจผิดนะคะ และตอนนี้พี่บอกเลยว่าต่อให้มีคนเชียร์ในโลกโซเชียลเยอะดีดีชอบชอบชอบนู่นนี่นั่นไม่มีใครสูงตรงไหนหรอกไม่มีใครต่ำตรงไหนพี่เอาไปอ่านหมดนะคะ พวกหนูหนูเชียร์กันเนี่ยพวกหนูหนูไม่ได้มีความผิดที่จะโดน112ถ้ายังหนูยังเชียร์ในลักษณะประมาณอย่างนี้อยู่ แต่คนที่มีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะโดนหลายคดีเนี่ยก็คือตัวน้องเขา เพราะมันมีหน่วยงานหลายหน่วยงานไปแจ้งความดำเนินคดี วันก่อนแม่ลีน่าก็เตือนนะ บอกเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่นะ มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาล้อเล่นกับของพวกนี้นะ หนูไปอ้างว่าบ้านทรายทอง มันฟังไม่ขึ้น บ้านทรายทองคนที่เป็นพิการเป็นเด็กผู้ชายชื่อว่าชายน้อย ไม่ใช่ผู้หญิงใส่ชุดไทยแล้วลิ้นจุกปาก ไอ้นั้นไม่ใช่ ชายน้อยปากเบี้ยว ชายน้อยใช้ไม้ค้ำไม่ได้ใช้ไม้ค้ำยันถึงอาจจะมีนั่งวีลแชร์บ้าง และชายน้อยเป็นเพศชายโดยกำเนิด ไม่ใช่ผู้หญิง แล้วน้องก็ไปเอาพี่ดิวหม่อมดิวพี่ดิวแล้วกันนะคะ ซึ่งพี่ดิวเราก็ทราบกันดีว่าแกก็หมิ่นหมิ่นเมเมมาหลายครั้งแล้ว นะคะถึงแกจะให้เหตุผลว่าเป็นการแต่งตัว ตามรสนิยมตามแฟชั่น แต่มันก็หมิ่นหมิ่นเมเมกับรูปที่แกถ่ายหลายๆรูปนะคะ คนเขาจ้องอยู่แล้ว คนเขาจ้องอยู่แล้วจ้องจะตีอยู่แล้วหนูก็เดินออกมาให้เขาตีง่ายๆ พี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะ
อืม
พี่รู้ว่าในสังคมเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองฝักสองฝ่ายพี่เข้าใจ แต่อะไรที่มันชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ่มมากจนเกินไป แถจนเกินไป อีกฝั่งเขาจะรู้สึกไม่สบายใจ นะคะต้องระวัง
อืม
มันไม่น่ารักลูกนะคะ
อืม โอเคจบนะฮะตามนี้
ถ้าบอกว่าพี่เต๋าจ้างให้โอมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ใส่ชุดไทย
อืม
แล้วก็ไปเดินอย่างเงี้ยกลางค่ำกลางคืนอย่างเงี้ย
อืม อืม
โอมกล้าทำไหม
ก็ได้ครับจ้างก็ได้ตังค์ก็ทำ
แต่ไทยผู้หญิงนะ
ได้หมดแหละได้ตังค์อ่ะ
เห็นไหมรันเห็นไหมล่ะจ้าง 100 เดียวนะ
ได้ตังค์เอาหมด เหรอได้สิ
แต่เดิน 3-4 วันเลยนะ
ข้อแม้เยอะไปพักเบรก
ใส่ชุดไทย
แหม ทำไมอีกอ่ะ
ใส่ชุดไทยแล้วก็ไปเดินตามวัดวาเนี่ยกลางค่ำกลางคืน
เออ อืม ได้อยู่
แล้วก็เสียสีเขียวไปเดินตามปากกล้วยอย่างเงี้ย
อืม ได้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 
ได้นะให้ 100 อยู่จนทั้งคืนเลยนะ
ได้
ได้นะคะ
เออ
โอ้
ยอมทำได้ทุกอย่างแล้ว
อ่ะเริ่มพรุ่งนี้นะ
ได้ได้พรุ่งนี้ล่ะ
เดี๋ยวกูหาปากกล้วยแถวเนี้ยวิภาวดีให้มึงเนี่ย
<laughs> วิภาวดีตรงนู่นวิภาวดีอยู่นู่น
เออนั่นแหละวิภาวดีเนี่ยปากกล้วยเยอะ
<laughs> เออ มันเหรอ
เออเดี๋ยวกูจะพามึงไปเดินแถวนั้น
<laughs>
นะคะฝากไปด้วยนะคะแล้วก็ที่ฉันฝากทวงด้วยนะคะ G Herb นะฮะยาสีฟันที่ดีนะฮะแล้วก็ใช้ดีนะคะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
ครับ ใช่ครับ ใครมีปัญหาเรื่องของกินปากฟันผุคราบหินปูนชากาแฟหรือว่าสูบบุหรี่นะฮะสามารถนะครับใช้ได้เลยกับยาสีฟันจีเฮิร์บครับ
แล้วกินอันนี้กินได้ไหม
อะไร
น้ำใบกระท่อม
ได้ก็มันเป็นค่าเหมือนกัน
เพื่อนลูกสาวบอกแม่ แม่นอนไม่ค่อยหลับแม่นอกจากแม่จะกินD-NITE แล้วแม่ลองกินน้ำใบกระท่อมดูสิคะชมพักก่อน
อืม
<laughs> ได้เหรอรัน
อ่ะ
พี่ก็ไม่รู้ก็ไม่กล้ากิน
อ่ะนี่แหละครับยาสีฟันจีเฮิร์บก่อนดีกว่านะฮะ1หลอดราคา230 บาทนะครับแต่วันนี้ถ้าใครสนใจอยากซื้อโปรโมชั่นไปเซ็ตเลยนะฮะซื้อ5หลอดราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะครับสนใจโทรได้เลยครับ095 718 4624นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะจ๊ะส่วนใครอยากจะติดต่อโฆษณานะครับกับรายการเราเม้าส์มันส์คันปากก็โทรได้ที่เบอร์นี้ครับ090 089 9995 นะครับ
ค่ะนะฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ